บ้านหรูใกล้สนามบินและมอขอที่เขาว่าขายดีที่สุดในขอนแก่นตอนนี้กำลังมองหาบ้านอยู่ใช่ไหมคะ ก่อนตัดสินใจอย่าเพิ่งซื้อ จนกว่าจะได้แวะมาที่นี่ ฉัตรเพชร บายพาส-แอร์พอร์ต โครงการที่ครบที่สุดในทำเลติดบายพาสใกล้เซ็นทรัลมอขอนแก่น และสนามบินแค่ 10 นาที ดีไซน์เรียบหรู สไตล์ quiet luxury พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 158 ถึง 235 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คันนะคะ ส่วนกลางคือรีสอร์ทระดับเล็กๆ มีทั้ง hydrotherapy สปาสระน้ำวิวสวน โยคะสตูดิโอ และฟิตเนส สายสุขภาพรักการออกกำลังกายต้องชอบ เพราะอุปกรณ์เยอะมากๆ โครงการมีแบบบ้านให้เลือก 3 แบบ M1 หลังใหญ่ 235 ตารางเมตร ฟังก์ชันแน่น ครอบครัวใหญ่สบาย M2 มีห้องสัตว์เลี้ยง หรือปรับเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ M3 บ้าน 3 ห้องนอน ผนังไม่ติดใครเลย เป็นส่วนตัวสุดๆ presale เริ่ม 3.69 ล้าน ราคานี้คือดีที่สุดแล้วตอนนี้ บ้านตัวอย่างเปิดแล้ววันนี้ รีบมาชมก่อนใคร ฝากกดหัวใจกดติดตาม TikTok Khonkaen NaYoo หาที่อยู่ คิดถึง Khonkaen NaYoo